สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม อาร์ เจ เจ อาร์ วันไหลนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำซิงค์ล้างจานนะครับ แบบ ดี ไอ วาย นะครับ ก่อนอื่นผมก็ได้เจาะรูมาที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอางาน ดี ไอ วาย เรานะครับ ที่ซื้อมาจากร้าน ดี ไอ วาย นะครับ ใส่ลงไปที่ซิงค์ล้างจานเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ